สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ก็พามาชม บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ ที่ของปูหลนนะครับที่สร้างไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็คนเช่าเต็มหมดแล้วครับ คิดค่าเช่าหลังละ 2,500 ต่อเดือนนะครับ อ้าวน้าโอไปไหน
อ้าว
<laughs> น้าโอไปไหนล่ะ
อ๋อโอไปงานน่ะ ไปหน้างานมั้ง
อ๋อ อันนี้ยังอยู่มา <laughs> อยู่อีกหลายเดือนไหมนี่
คะ
อยู่อีกหลายเดือนไหม งานเก็บเสร็จยัง
ยังเลยค่ะ
โอ้อยู่ไปเรื่อยๆ
อ๋อเป็นเจ้าของบ้านเหรอ
เดี๋ยว เจ้าของ <laughs> ครับเป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์
อ๋อ แล้วเขาเอาอะไรมาติดนั้น
ไม่มีอะไร
เหรอ
เขาก็ส่งเรื่อยๆอยู่แต่ทีนี้พอเราตามส่งทีหลังใช่ไหม
อ๋อ จ้ะ
ไอ้ใบนี้มันออกมาแล้ว
อ๋อใช่มันต้องตามส่งทีหลังนั่นแหละ
ครับผมเอาไปแล้วแหละแต่ให้น้องมัน ก็บอกน้าโอด้วยไม่ต้องตกใจอยู่ไป
<laughs>
<laughs> คือมันจะ
ก็เลยเนี่ยดูเลยปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยจะกินเนี่ยกระพงกะเพราเด็ดไปได้นะเนี่ย
โอ้ย ครับ ครับ น้าโอปลูกโอ้ยเยอะแยะเลย
แล้วโทรหายังหรือมีธุระอะไรป่ะ
ยังเลยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก็มาเนี่ยจะ5
ครับ
โมงแล้วเนี่ย
ตอนคนยังไม่เต็มผมก็นอนอยู่นี่แหละ
อ๋อเห็น
<laughs> ทีนี้คนเต็มก็เลย กลับไปนอนบ้านนู้น
เหรอ
ครับก็บอก
ลูกสาวเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ครับ
พี่ก็ ทำงานอยู่ทีนี้ทางนู้นงานเขาไม่ค่อยมีไงก็เลยว่าเออมาพักผ่อนกับลูกสักพักหนึ่งว่างั้น
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยมาก็อยู่เฉยๆก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเนี่ยมา
อยากให้อยู่ไปอีกสัก3 ปี <laughs> ผมจะได้ค่าเช่า
<laughs> อ๋อ
<laughs>
นี่ก็เต็มนี่ฮะสี่ห้องก็เต็ม
เต็มครับเต็มหมดแล้ว
เพราะว่า ไอ้งานโซนเดียวกันกับเขาแล้วมั้ง
ครับของอันนี้ของสุริยาเขา
อ๋อนั่นน่ะ
ครับสุริยาเขาแต่ถ้าเห็นอย่างนี้มาไม่เป็นไรหรอกก็เราตามส่งอยู่
จ้ะ
ครับ
เราก็เอ๊ะ เขาขายเหรอเนี่ยว่างั้น
<laughs> ไม่ใช่อยู่
โอ้เขาบอกไม่ขายหรอกเจ้าของบ้านเขาก็
ครับ
แม่ตั้งแต่หนูมาอยู่เนี่ยเจ้าของบ้านไม่เคยมาดูเลย
<laughs>
<laughs> ไม่เคยมาหาเลยไม่เคยมาจุกจิกเลย
มันเห็ นหน้ากันบ่อยอยู่แล้วแต่ก่อนก็อยู่พักอยู่ตรงนี้ <laughs>
ไม่ค่อยแกไม่ค่อยมาเลย
ครับก็ คุณโอเขาสะอาด สะอาดเขาทำอะไรเขา
โอ้ย
ไม่ต้องห่วง
เรื่องสะอาดไม่ต้องกลัวขนาดแม่อายุขนาดนี้ยังถางป่ายเขาเตียนเลยเนี่ย
ครับ <laughs> นั่นน่ะสิ
ตอนแรกรกอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ก็เนี่ยมาอยู่นี่ได้ยังไม่ถึงเดือนเต็มเลย
ครับโอ
มาตั้ง้แต่วันที่27
ครับครับ
เนี่ยก็มาถางมาอะไร
คุณนันก็ไปด้วย
คะ
คุณนันก็ไปด้วย
ที่ไปรับเหรอ
ไปแม่คุณนันก็ไปหน้างานด้วย
ไปด้วยค่ะก็ไปสองคนผัวเมียเดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวนั่งเล่นสักพักหนึ่ง
เนี่ยผมจะไปซ้อมตะกร้อเนี่ยก็เลยแวะมาดูมั่ง
อ๋อ เนี่ยใกล้จะมาแล้ว
เห็นว่าเขาจะทำถนน4 เลนน่ะตรงเนี้ย
ค่ะเขาทำมาจากนู่นแล้วแต่เขาหมดเพราะว่ามีคนบอกว่างบมันหมด
อ๋อค่อยๆทำไป
หยุดก่อนมั้ง หยุดก่อนมั้งแล้วนี่ที่
แต่ว่ามันไม่โดนที่เราหรอก
ของใครเขาล่ะ
อันนี้
ทำไมไม่ซื้อสมุดเลยนะ
มันซื้ออันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาทำถนน
อ๋อเลยไม่เอา
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาทำถนนตัดผ่านมาเนี่ยกินที่หมดเลย
ก็ประมาณต้นไม้อะนะเข้ามานะ
ครับครับ สี่เลนก็ตั้งแต่มานี่มาเกือบถึงนี่แหละผมว่าเนี่ย เกือบถึงนี่แหละ อยู่ไปเถอะไม่มีอะไรสบายสบายครับ ก็คือเห็นอยู่สบายก็ไม่รู้จะมารบกวนอะไร
<laughs> ก็มาคุยกันบ้าง <laughs>
<laughs> เขาก็ทำงานของเขาอะนะ <laughs> จะเห็นขึ้นเกือบหมดเกือบเต็มที่แล้ว
จ้ะ
งาน
จ้ะ
ครับ
ก็ไม่รู้จะหมดตอนไหนเห็นว่ามีเศษสองอีกมั้งหรือเศษ
อ๋อมีเฟส2อีก
จ้ะ
เยี่ยมไปเลย
เห็น
อยู่ยาวๆไปเลย
<laughs>
<laughs> ของเจ้าของโรงงานเดียวกันใช่ไหมครับ
ก็คิดว่าใช่นะ ไม่เคยคุยกับลูกทีเรื่องงาน
อ๋อ ครับครับ
ว่ามีเศษสองขึ้นอีกอ่ะ
อ๋อ